และในวันนี้นะครับต้องขอบพระคุณครับทางบริษัท ซี พี Photon Sale จำกัดนะครับผู้นำเข้าและจำหน่ายรถบรรทุกแบรนด์ ซี พี Photon คุณภาพระดับ World Class ครับจาก ซี พี ขอบคุณบริษัท Star Nation Universal จำกัด ตู้เชื่อมเมโทรสายพันธุ์นักสู้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด สาม สี่ สี่ แปด ขอบคุณบริษัท เจ ที Car Center ครับผู้จำหน่ายรถมือสองออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจตครับโทรไปที่ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สาม ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับมาดูกันนะครับยกที่สองนะครับดูว่าทางด้านของเด่นมานีนะครับเริ่มจะเดินขยับเร็วขึ้นแต่มาโดนถีบสกัดเอาไว้ก่อนนะครับทางด้านของแหลมโพนี่ดูว่าจะได้กระดูกได้เก๋านะครับยังไม่รีบร้อนนะครับเอาโดนเจาะยางไปก่อนนะครับมวยสูงนะครับโอ้โหแต่ว่าเตะขาดอกนี้นี่ดูว่าแรงใช้ได้เลยครับ
นี่ครับ เข้มข้นขึ้นทุกทีแล้วครับสำหรับมวยมันในคู่ที่สอง ก็เรียนแจ้งกับแฟนๆนะครับ ทุกสัปดาห์ครับเราจะมี muaythai เรียกว่า muaythai นัดยิ่งใหญ่ให้แฟนๆได้รับชมกันสองวันต่อสัปดาห์นะครับก็คือในวันพฤหัสบดีก็จะเป็นศึกเพชรยินดีนะครับส่วนวันศุกร์ครับรายการมวยมันวันศุกร์ของเราแบบในวันนี้เลยครับทั้งสองรายการนี้ถ่ายทอดสดเวลาเดียวกันเลยครับเวลา สิบแปดนาฬิกาหลังเคารพธงชาตินะครับโดย ทู ฟอร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ ครับกีฬาสดบันเทิงดี
นี่แหละครับอายุเท่ากันนะครับยี่สิบปีฝ่ายแดงปัตตานีนะครับแหลมโพน้ำมันเด่นมานีนะครับสตูลมาสู้กันนะครับของมวยรอบซีพีนี่เงินล้านเลยเอาขวาไป แหลมโพหวดไปแล้วนะครับเด่นมานีย่องย่องย่องเอายัง
ดูว่าเกมการชกก็ยังคู่ขี้สูสีนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันมากนะครับจนถึงขณะนี้นะครับเอาละครับนี่แหละครับทำท่าจะเตะขวาแล้วก็ลักต่อยขวาตรงๆเลยนะครับทางด้านของแหลมโพเด่นมณีไม่สนนะครับรูปร่างได้เปรียบ เดินขยับเข้าไปเรื่อยขยับเข้าไปหามาโดนแข้งสกัดเอาไว้ก่อนนะครับเรียกว่าออกแข้งนี้ก็สวยนะครับไม่ใช่เข่าในอย่างเดียวสำหรับทางด้านของแหลมโพ
อ่านี่ครับมา เรียกว่าดูเชิงกันมาเยอะไปนิดนึงครับกรรมการบอกต้องออกอาวุธนี่ครับมาทักทายด้วยแข้งซ้ายคนละแข้งคนละแข้งนี่ครับมาอาจารย์เล่นเกมมาแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้นี่ครับซ้ายอีกทีหนึ่ง
เอา ฝ่ายแดงนะครับแหลมโพน้ำเงินเด่นมาโอ้โหแหลมโพถีบทีเดียว แหลมโพเด่นมานี่ขยับไปอีก มากาดมวยมาเชิงไล่เรียกกันเลยนะครับคู่นี้พลาดไม่ได้นะเดี๋ยวขอเออสายไปจับจับยกยกปังเข้าไป สวยเด่นมานีนะครับ
โอ้โหดูว่าทางด้านของเด่นมณีนี่เวลาเกี่ยวได้นี่เขาโต้คืนนี่เนื้อเนื้อเหมือนกันนะครับทำได้ดีนะครับสองดอกติดต่อกัน มาดูว่าทางด้านของแหลมโพเอาละครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สามครับ
ทำให้ได้รับชมมวยดีๆแบบนี้ครับต้องขอบคุณครับท่านในสนามใจดีครับคุณอำนวยเกตบำรุงพร้อมด้วยท่านรองในสนามครับพี่บอยคุณเพิ่มพูนทรัพย์เกตบำรุงแล้วก็ท่านที่จะหารถยนต์ดีๆสักคันหนึ่งนี่ขออนุญาตแนะนำเลยครับโตโยต้าครับและถ้านึกถึงโตโยต้านี่ต้องไปที่ เค Motor ครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ยี่สิบเอ็ด โชว์รูม สิบเก้า ศูนย์บริการครับและที่สำคัญมาโปรโมชั่นช่วงนี้นี่สุดพิเศษครับรับประกันเครื่องยนต์ ปลอดรับประกันเครื่องยนต์แปดปีนะครับแล้วก็รับประกันตัวถังปลอดผุอีกสิบปีด้วยกัน ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จาก โตโยต้า เค Motor ครับ
เอาละครับยกนี้ออกมาเดินเร็วขึ้นนะครับทางด้านของเด่นมณีพยายามจะเกี่ยวนะครับแล้วก็โต้คืนสวยๆเอาละครับมาดูว่า ทางด้านของแหลมโพดูว่าจะเก๋าเกมนะครับมวยเข่านะครับแต่วันนี้มาเล่นฝีมือสู้กับเด่นมณีเลยนะครับดูว่าจะอาศัยความรวดเร็ว ดูวงในวงในเข่าอาชีพเอาละครับยังตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
อ่ะไฟแดงนะครับแหลมโพน้ำเงินเด่นมานีเด่นมานีต้องเข้าแล้วขยับมาเรื่อยเอาเตะหลุดอย่าหลุดสิอย่าหลุดอย่าหลุดเอาย่องมาเรื่อยนะครับโอ้โหถีบลูกนี้เอาแหลมโพ แหลมโพโยกโยกเอาขวามา เอานายนายล็อกล็อกยังตีไม่ชัดเจนกรรมการต้องแกะแยกเอาน้องบอล
โอ้โหนี่ครับมายกสามครับว่าดูแล้วโอ้ยวงนอกขวาไปทีนึงครับแหลมโพ เดี๋ยวดูเด่นมานี่ เดินเข้าหาชวนทะเลาะครับ แล้วถ้าเกิดมานักชกที่ใช้ศิลปะแม่ไม้ muaythai ครับเตะก้านคอศอกกับเข่ารอยครับทางแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นนะครับจะมอบรางวัลพิเศษให้ หนึ่งหมื่น บาทถ้าจระเข้ฟาดหางรับไปเลย สามหมื่น บาท
เอาละครับยกนี้ดูว่าทางด้านของเด่นมณีนี่พยายามจะเบียดเข้าไปนะครับรูปร่างได้เปรียบจะชวนทะเลาะท้าดวลเข่าเลยนะครับแต่ก็ยังตีกันได้ไม่ถนัดนี่แหละครับเรียกว่าพอ จับได้นี่แหลมโพก็กันเอาไว้โอ้โหแต่แทงซ้ายดอกนี้สวยครับเด่นมณี
เอา เอาล็อกไว้ล็อกขวางแล้วบีบบีบแหม ตีไม่ถนัดโอ้โหเด่นมานี่
อือหือนี่โอ้โหเปิดเกมชวนทะเลาะมาตีได้ไหมตีได้ไหมขวางไว้ขวางไว้มากรรมการแยกก่อนครับ
เอาละครับเรียกว่าทางด้านของเด่นมณีเนี่ยเริ่มจะทำได้ดีนะครับวงในพอขวางนี่โอ้โหยกแทงเลยมาดูความเก่านะครับ แหลมโพคอยออกแข้งดูครับวงในก็โอ้โหมาแล้วครับเริ่มแรงขึ้นมาตามลำดับแล้วนะครับตอนนี้ทางด้านของเด่นมณีแหลมโพก็ไล่แขนนะครับแล้วก็ตีสู้เหมือนกันครับ
เอาต้องชนอย่างเดียวนะเด่นมานีน้ำเงินแหลมโพเตะขวายัดมายัดมาเอา พลิกมาขวาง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 โอ้โหเอาเข่ามากันทำไมแล้ว
อ้าวมาเดินเบียดเข้าไปเรื่อยเด่นมานีหมดยกครับหมดยกพักคู่เดียว พร้อมด้วยท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ ประธานผู้บริหารฝ่ายปฏิบัติการของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้ออกมาเร่งเกมเร็วกว่าเก่าแล้วนะครับทางด้านของเด่นมณีช้าไม่ได้นะครับต้องเบียดต้องชนอย่างเดียวโอ้โหดูครับเอาละครับเริ่มจะปล้ำในได้เหมือนกันพอปล้ำได้นี่เสียงเชียร์ก็มานะครับแต่ว่าโอ้โหแหลมโพนี่พยายามจะไล่แขนกดแขนเอาไว้เหมือนกันทำให้ทางด้านของเด่นมณีนี่ก็ยังปล้ำได้ไม่ถนัดแต่วงนอกนี่โอ้โหแข้งขวานี่จัดจ้านเหลือเกินนะครับทางด้านของแหลมโพ
อ้าวจะใช้ความเร็วไปเรื่อยนะครับ แหลมโพนะเหมือนเด่นมานีพอตีได้ทีหนึ่งแฟนเฮ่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 ตลอดเลยทีเดียวขอให้ทำได้ตลอดนะครับเอ้าคู่นี้ก็ยังลุ้นกันอยู่
อ่ะนี่ครับฝ่ายน้ำเงินเด่นมานีครับหาเริ่มอยู่ในเกมของตัวเองแล้วครับวงในหาไล่เข้าไปโอ้แต่ว่านี่ครับ โอ้โหแหลมโพวันนี้หาเหลือร้ายเลยครับแต่ว่าเวลายังมีครับรูปเกมยังคู่คี่อยู่เอาโอ้ยโดนเททิ้งไปอีกครับเด่นมานี
เรียกว่าวันนี้นี่ชกละเอียดนะครับทางด้านของแหลมโพไปเรื่อยๆนะครับไม่รีบร้อนวงในนี่มาแล้วครับล็อกเหนียวเหมือนกันนะครับโอ้โหสูงยาวก็จริงนะครับทางด้านของเด่นมณีแต่ว่าเวลาเข้าในนี่ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดนี่แหละครับโดนกดแขนล็อกแขนเอาไว้เลยนะครับทางด้านของแหลมโพ
นี่แหละครับแม่เอาเดินอีก เอาเด่นมานี่เดี๋ยวโดนไปสามแข้ง เอา แม่แหลมโพก็ไวกระดูกแข็งว่างั้นเถอะประสบการณ์เยอะ นี่แหละครับรายการทัวร์ยูมวยมันวันศุกร์นี่ใครๆก็ดูทางนั้นเลยทีเดียวอุทัยทัพอาสานี่นี่สัปดาห์หน้านะครับก็ไปนู่นเลยทีเดียวอยุธยานู่นร่วมกันจัดที่อยุธยาเลยอุทัยทัพอาสานะครับยุทธการบ่อเงิน แล้วก็ณัฐพัฒน์ศรีเนหสารด้วยเอา มาลุ้นกันบนเวทีต่อไปอีกเอ้ายกนี้ยกสี่
พี่เลี้ยงทีมงานฝ่ายน้ำเงินครับต้องบอกให้แก้เกมแล้วครับนี่จะชวนทะเลาะเล่นวงในอย่างเดียวดูแล้วอาวุธถนัดยังยังโจมตีแหลมโพไม่ได้ครับ ต้องเสริมของหนักของแรงแล้วครับเด่นมานีเวลายังมีนะครับพี่อาลีเวลายังพอเหลือเอาลุยเข้าไปเด่นมานี
เรียกว่าวงนอกนี่วันนี้นะครับทางด้านของแหลมโพทำได้ดีนะครับพอวงในนี่ก็ทางด้านของเด่นมณีนี่พยายามจะปล้ำในก็มาเจอกับเข่าอาชีพอยู่แล้วนะครับเด่น เด่นมณีพยายามเร่งนะครับตอนนี้มีทั้งหมัดทั้งศอกมาวงในตีได้ไม่ได้นะครับตีไม่ได้นะครับโอ้โหกรรมการนี่ต้องแยกก่อนครับ
แหลมโพนี่ผู้ที่ว่าประสบการณ์กระดูกนี่แข็งกว่า เอ้าเทกระจาดล้มเลยทีเดียว แม่ยังชมไม่ทันขาดคำล้มซะแล้วลงไปนอนเอาขึ้นมาใหม่แหลมโพแดงนะครับน้ำเงินเด่นมานีหมดยกที่สี่ ในห้างวินัยวีระพุทธชงด้วยแล้วก็ฉิบเชิงปูเซินเจียวหนังวางทั่วประเทศเลยทีเดียว
นี่ครับอ้าวยกสุดท้ายครับมาอือหือวงในโอ้โหเลื้อยลัดเลาะแหลมโพโอ้โหไม่อยากจะอยู่ห่างแล้วครับพี่อาลี
เรียกว่าตอนนี้ต้องมีหมัดมีศอกอย่างเดียวแล้วนะครับทางด้านของเด่นมณีต้องนับต้องน็อกให้ได้เอาแล้วครับพยายามจะเร่งเหมือนกันไม่ยอมง่ายๆนะครับเพราะว่าถ้าแพ้นี่ก็ตกรอบทันทีนะครับในมวยรอบครั้งนี้นะครับพยายามจะเบียดเข้าไปยังลุ้นเหลือเวลาอีกสองนาทีกว่าเอาแล้วครับต่อเริ่มต่อยหมัดได้เหมือนกันครับ
เอามีอาชีพจากแฟนหมัดมวยนะเลขแสนขึ้นแต่ไม่ไม่บอกอะกี่แสนกี่แสนเลขแสนขึ้นว่างั้นเถอะน้ำเงินนะครับเด่นมานี
ครับหาไม่แน่ครับหาจับพัดจับผูนี่แหมก้านคอเหม็งเหม็งหน่อยครับแหมถ้าก้านคอหล่นลงไปนี่แอนตาซินมอบให้ หนึ่งหมื่น บาท และยังมีผู้สนับสนุนรายใหม่ครับ เจ เจ เก้าเก้า ครับมอบอีก หนึ่งหมื่น บาทครับถ้าใช้เตะก้านคอหล่นลงไปนะครับ อ่ะตอนนี้ไม่สนแล้วครับเบียดเข้าไปเด่นมานี่โอ้ยกระโดดเข่าลอยสองชั้น มาตามเข้าไปตามเข้าไป โอ้โหแต่ว่านี่ครับแหลมโพชิงออกก่อนอีก
เอาละครับต้องพยายามต่อยหมัดอย่างเดียวแล้วนะครับตอนนี้แหลมโพเองก็ไม่ประมาทโอ้โหกระโดดเข่าสวยนะครับทางด้านของเด่นมณีแต่ว่ายังไม่เข้าจุดโฟกัสนะครับมาดูกันนะครับว่าทางด้านของแหลมโพจะคุมเกมได้หรือเปล่านะครับอีกหนึ่งนาทีครึ่งนะครับตอนนี้พยายามฮึดอย่างเต็มที่เหมือนกันนะครับไม่ยอมนะครับตอนนี้เอาทำยังไงเลยครับเรียกว่าล็อกไว้ก่อนเลยนะครับทางด้านของแหลมโพ
อ้าว แหลมโพแดงนะครับน้ำเงินเด่นมานีเมื่อกี้กระโดดกระโดดเข่าลอยสองชั้นนะโอ้โหหายากนะหาดูแบบนี้ยากเลยยกเทไปแล้วแหม
มาอีกหนึ่งนาทีครับหนึ่งนาทีมาพลิกชนะขึ้นมานี่โอ้โหอัดฉีดหลายแสนที่สำคัญยังได้เข้าสู่รอบตัดเชือกของมวยรอบ ซี พี เอฟ เงินล้านด้วยเพราะฉะนั้นมาฮึดมีเท่าไหร่ฮึดเข้าไปเด่นมานี่ติดเข้าไปติดเข้าไปเอาคอซ้าย แต่ว่าแหลมโพโอ้โหล็อกเอาไว้เลยครับ
เรียกว่าทั้งหมัดทั้งศอกแล้วนะครับตอนนี้เรียกว่างัดออกมาหมดแต่ว่าแหลมโพนี่เก๋าเกมนะครับประสบการณ์เข้าในนี่ล็อกเอาไว้เลยนะครับทำให้ทางด้านของเด่นมณีนี่ทำอะไรได้ไม่ถนัด วงนอกนี่ก็มีลูกถีบนี่แหละครับคอยทำลายจังหวะเอาไว้นะครับแล้วก็วนไปรอบๆเวทีพอวงในนี่ก็ล็อกอยู่เลยครับโอ้โหเรียกว่าวันนี้ชกละเอียดจริงๆนะครับทางด้านของแหลมโพ
อ้าว วิ่งวิ่งใส่ก็แหม มวยประสบการณ์เยอะก็ดูแข็งเอ้าหมัดปลายยกแล้วนะครับ แหมแหลมโพแกก็ กันได้เสร็จสับเรียบร้อยปิดประตูลงกลอนเลยว่างั้นเถอะ นะเด่นมณีเอาวิ่งสายอีกวิ่งมา ไล่ยกนี่ปลายยก หมดยกสุดท้ายนะครับ รอการตัดสินสักครู่เดียวนะครับ ของมวยรอบ ซี พี ซี พี เงินล้านนะครับ แล้วก็ไปที่แดงนะครับแหลมโพนะครับแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์